ก่อนบิณฑบาตก็นึกถึงคำนี้ที่ว่า ผมทำงานเกือบตายทำงานเกือบตายกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท วันนี้ก็ต้องไปทำงานเกือบตายกันอีกแล้วนะโยมเนาะ จริงๆนะโยมคำว่าทำงานเกือบตายเนี่ยมันไม่ใช่คำที่ดู เวอร์เกินไป จริงๆนะทำงานเกือบตายในขณะเดินไปทำงานก็ไม่รู้ว่ารถคันไหนมันจะเสียหลักมาชนเราที่ริมถนนใช่ไหมโยม เราไม่รู้หรอกว่าจะตายตอนไหนเครื่องจักรกำลังหมุนไปใครจะรู้ว่าเครื่องจักรนั้น นะมันจะ ทำยังไงเราจะเผลอสติมือหลุดเข้าไปเนี่ยนะในเครื่องโม่เนี่ยมือขาดไปข้างหนึ่งทำงานเกือบตาย นะพูดผิดหูเขานิดเดียว นะเขาอาจจะเอาปืนมายิงเราตายก็ได้เพื่อนที่ในที่ทำงาน ทำงานเกือบตายกว่าจะได้แต่ละบาท2บาท คำว่าทำงานเกือบตายเนี่ยโยมในทุกขั้นตอนของการทำงานเนี่ย มันมีความเกือบตายซ่อนอยู่เยอะ เพราะเพียงแค่ขาดสติเท่านั้น นะขาดสติในการพูด ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะยิงกันตายก็ได้ นะเดินไม่ดีก็อาจจะถูกรถชนตายก็ได้ไม่ระวังมือไม่ระวังสติในการเรียงของก็อาจจะ น้ำหนักข้างบนไม่ balance กันอาจจะตกลงมาทับเราก็ได้ นะรถชนนู่นนี่นั่นตกน้ำไฟไหม้ไฟช็อตขึ้นไปบนเสาไฟ นะเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเนี่ยโยมทำงานเกือบตายกว่าจะได้มาแต่ละบาท2บาท ฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่ามากๆโยม ฉะนั้นก็ขอให้ตั้งสติกับการทำงานให้เยอะๆนะแล้วภูมิใจว่าทุกครั้งที่เราทำบุญไป ทุกครั้งที่เราใส่บาตรไปทุกครั้งที่เราช่วยเหลือสังคมไปให้นึกอยู่ในใจว่า ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความเกือบตายข้าพเจ้าขอฝึกตนสละออกสละออกให้ได้บุญใหญ่ด้วยการรู้สึกว่าเราได้สละเราฝึกสละ นะแล้วก็นึกภูมิใจว่าเกือบตายเกือบตายเกือบตายเราเอาชีวิตเราแลกเข้ามาด้วยเงิน10บาท100บาทซื้อข้าวถุงหนึ่งกับข้าวถุงหนึ่งใส่บาตรพระ เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว5บาทนั้น10บาทนั้น100บาทนั้น แล้วก็ทำบุญไปด้วยการสละออกนะ ไม่มีตัวเราไม่มีของเราไม่มีอะไรที่เป็นของเราตอนมาเราก็มาล่อนจ้อนแม้แต่ผ้าสักชิ้นก็ไม่มีตอนนี้มีเงินในบัญชีธนาคารอยู่นะ 10,000 บาทโอ้คุ้มแล้วนะถ้าตายไปมีเสื้อผ้าใส่ด้วย คุ้มแล้วกำไรแล้วเพราะว่าตอนมาก็แก้ผ้ามา จริงๆทำงานเกือบตายเกือบตายกว่าจะได้ มาเท่านั้น นะชีวิตเราเข้าไปอยู่ในชีวิตใครไปเป็นคู่ใครฉันเอาความเกือบตายของฉันทั้งชีวิตที่พ่อแม่ทุ่มเทมาจนมีตัวฉันได้มาเป็นคู่ชีวิตของคุณเป็นคู่คิดมาเป็น คนในครอบครัวคุณเกือบตายงั้นคุณมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราโอ้ขอบคุณมากคุณเอาความเกือบตายของคุณที่พ่อแม่คุณทุ่มเทที่คุณทุ่มเทมาทั้งชีวิตเกือบตายของคุณ เข้ามานะมาเป็นส่วนร่วมในชีวิตของเราจะดูแลซึ่งกันและกันเพราะเราเกือบตายในตลอดชีวิตของเรามาตลอดเลย นะโยมนะก็ ให้เห็นคุณค่ามันมีความเกือบตายซ่อนอยู่ในทุกบาททุกสตางค์ในทุกลมหายใจก็ดูแลซึ่งกันและกัน นะอย่าเบียดเบียนกัน นะเป็นครอบครัวที่มีความสุขขอเจริญพรเดี๋ยวบิณฑบาตกัน